คิดเห็นยังไงกับคำว่าศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
ถ้ามึงโดนต่อยมามึงต้องต่อยกลับเว้ยกูแม่งมีศักดิ์ศรีหรือแบบกูห้ามร้องไห้
มึงสามารถแพ้กูได้ยอมแพ้ได
ไม่ต้องเห้นือทุกเรื่องหรอก
มันไม่ต้องเหนือทุกเรื่อง
เวลาเราเห็นคลิปผู้หญิงตบกันเป็นไงเรารู้สึกในสังคมรู้สึกโหไม่งามเลยทำไมทำตัวแบบนี้เป็นผู้หญิงแท้ๆแต่ถ้าเป็นผู้ชายเราจะบอกว่าเด็กผู้ชายมันก็อย่างนี้แหละเข้าใจได้ แล้วของผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องความแข็งแกร่งความเข้มแข็งความรุนแรง แล้วมันก็เกิด toxic masculinity
ไอ้เหี้ยเหนื่อยว่ะ
ได้
สวยไหมวันนี้
สวยแล้ว
ไหนผีกล้องให้ดูหน่อย <laughs> สวยจริงด้วย
ไอ้พัดกดไปหัวกระป๋องเลยยังไม่เมาเลย ไอ้พัดอะสวยแล้วพวกเรา มีตีหนึ่งหรือเปล่าไม่ยังดูปกติอยู่เลย
มองอะไรอ่ะพี่พัด
หนูขนลุกแล้วนะ
คุยอะไรอ่ะ
<laughs> ฝากช่องหน่อยค่ะฝากช่อง
ฝากช่องด้วยนะคะก็ติดตามได้นะคะเพจ soundtiss ค่ะแล้วก็มีช่องหนึ่งทำกับเพื่อนนะคะเป็นช่องหญิงแท้3คนช่องหญิงแท้3คนนะคะก็คือ Friendship High แบบว่าจอยๆปล่อยใจใครที่เป็นแบบว่าอยากดูอะไรที่แบบผู้หญิงถึงผู้หญิงอะไรเงี้ยหรือว่าผู้ชายอยากเข้าไปดูก็ดูได้จ้า
ฝากช่องโอเคบิโกด้วยนะคะแล้วก็พาสเตอร์ค่ะเริ่ม
เริ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยสดใสมาก
เมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วว่า
<laughs> สวัสดีค่ะตู่ soundtiss วันนี้จะให้มาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของชายแท้
ครับ ได้ยินบ่อยๆช่วงนี้ครับ
สำหรับพี่พัดแล้วเนี่ยคิดว่าคำว่าชายแท้เป็นคำด่าไหมคะ
ในบริบทของการบอกมึงเป็นชายแท้ เรารู้สึกว่าไม่ใช่คำด่าเป็นชายแท้เนี่ยชายแท้ ไม่ใช่คำด่า เนี่ยชายแท้ไม่ใช่คำด่า
แล้วบริบทไหนถึงจะเป็นคำด่า
มึงทำอะไรเหมือนชายแท้เลยอะ อันเนี้ย
มี inner
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะมันก็เป็นคำพูดว่าแบบเธอเป็นผู้ชายเธอเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเธอเป็นกระเทยเธอเป็นทอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันคำว่าชายแท้มันถูกเอามาใช้เป็นคำด่านี่เป็นคนใช้ด้วยบริบทที่ปกติไม่ได้ไปใช้เป็นคำด่าแต่ว่าหลังๆก็คือเริ่มถูกกลืนกินแล้ว <laughs> เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ หรือไม่เป็นคำด่าวะ แล้วกูพูดคำว่าชายแท้ได้ไหมเนี่ยพูดบางทีก็แบบเวลาแฟนพูดจาที่แบบว่า feel แบบโหหวานเจี๊ยบเลยครับอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะหันไปแบบอุ้ยคำพูดชายแท้สุดๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอุ้ยด่าปะวะเนี่ยแต่เจตนาเราก็ไม่ได้ด่าเขานะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขารู้สึกยังไงตอน
เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
อ๋อไม่รู้สึกอะไร
ใช่
พี่รู้สึกว่าทุกอย่างต้องดูบริบทว่าเป็นคำด่าไหมแม่งทำอย่างนี้โคตรชายแท้เลย ด่า ด่าแน่นอนแต่ถ้าแบบว่าเหมือนในคลิปเมดอะ เมดคาเฟ่อะลองดูใน TikTok อะไม่ด่านะกิจกรรมชายแท้ ความแซวอะแซวหลายๆเพศอะโดนใช้เป็นคำด่าเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้มีหมดใช่ไหมครับผู้หญิงก็ถูกใช้เป็นคำด่าใช่ไหมครับ เหมือนผู้หญิงเลย มึงนี่เหมือนผู้หญิงเลย ตุ๊ดกระเทยก็ถูกใช้เป็นคำด่าสิ่งที่น่าสนใจจริงๆคือนี่เป็นครั้งแรกครับ ที่ชายแท้ถูกใช้เป็นคำด่า น่าสนใจมากครับ
แล้วคิดเห็นยังไงกับคำว่าศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
ไม่มีครับมีแต่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายนี่คือได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลยแต่คือรู้สึกว่าศักดิ์ศรีลูกผู้ชายรู้สึกว่าแบบทำไมต้องเป็นคำว่าลูกผู้ชายด้วยล่ะทุกเพศก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน
เออ
เราก็มีศักดิ์ศรีของกระเทย เราไม่เคยยอมชายแท้เหมือนกัน
เออ
มึงสามารถแพ้กูได้ยอมกูหน่อยก็ได้เพราะว่า ชายแท้แพ้ได้ยอมแพ้ได
ไม่ต้องเห้นือทุกเรื่องหรอก
มันไม่ต้องเหนือทุกเรื่อง
ถ้าเป็นสมัยก่อนที่โดนบ่มเพาะมาเราก็จะรู้สึกว่าอ๋อผู้ชายก็ต้องเข้มแข็งเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเมื่อก่อนไงเมื่อก่อนที่เราถูกบ่มเพาะถูกแบบละครถูกทุกอย่างบ่มเพาะมาว่าผู้ชายต้องเป็นช้างเท้าหน้าคือแบบครอบครัวตู่ญาติตู่ก็มีเหมือนกันที่ผู้หญิงเป็นคนทำงานแล้วผู้ชายเป็นแบบพ่อบ้านอะไรเงี้ย ก็จะโดนญาติคนอื่นบอกว่าเนี่ยให้เมียทำงานเนี่ยผู้ชายมาทำงานบ้านนี่ก็คิดแบบเอาแล้วทำไม่ได้หรอ <laughs> ซึ่งสุดท้ายเขาก็ happy แบบนั้นทำไมเราต้องไปตัดสินและชี้หน้าว่าเธอเนี่ยมันไม่ใช่ลูกผู้ชายทำไมถึงให้ผู้หญิงเป็นแบบเป็นคนทำงานหาเงินทำไมเธอไม่หาเงิน งง
แต่ละเพศอ่ะไม่จำเป็นจะต้องถูกจำกัดด้วย ศักดิ์ศรีเรามีศักดิ์ศรีในแบบของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าศักดิ์ศรีของเราอ่ะ เอาไว้เพื่อเราไม่ต้องเอาศักดิ์ศรีของเราไปกดใครไม่ต้องเอาศักดิ์ศรีของเราไปเอาชนะใคร
เอาศักดิ์ศรีเราชนะตัวเราก็พอ
ถูกต้อง
เลิศ
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์พอเราบอกว่าศักดิ์ศรีลูกผู้ชายอ่ะมันสอบไปถึงความเป็นชายที่เป็นพิษได้เลยหรือว่า toxic masculinity นะครับศักดิ์ศรีลูกผู้ชายส่วนใหญ่จะมาพร้อมกับการที่บอกว่าไอ้เชี่ยแม่งต่อยแม่งเลยไหมทำแบบนี้แม่งเสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชายว่ะแล้วก็นำไปสู่ความรุนแรงนะครับผมคิดว่าถ้าเราจะบอกว่าเรามีศักดิ์ศรีอะไรสักอย่างน่าจะเป็นศักดิ์ศรีของความเป็น มนุษย์มากกว่าที่ศักดิ์ศรีของเพศต่างๆน่าจะไม่ใช่เพราะทุกคนก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ในความเป็นมนุษย์ครับ
คิดว่าอะไรส่งผลให้เกิดภาวะความเป็นชายเป็นพิษหรือว่า toxic masculinity
สื่อสังคมส่วนใหญ่เลยหลักๆน่าจะเป็นครอบครัวครับ Toxic Masculinity มันเริ่มมาตั้งแต่วัยเด็กเลยการ stereotype ความเป็นชายความเป็นหญิงผู้ชายเด็กผู้ชายต้องเล่นหุ่นยนต์ครับถ้าเด็กผู้ชายรู้สึกว่าไปดูตุ๊กตาที่รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ เด็กคนนี้เขาจะเป็นกระเทยหรือเปล่าเด็กคนนี้เขาจะ เบี่ยงเบนหรือเปล่าเราจะคิดอย่างนี้
เขาเรียกว่าอะไรอะสภาพแวดล้อมอยู่ที่ว่าคนเติบโตมาแบบไหน เราไม่แน่ใจว่าสมัยนี้มันยังสอนนักเรียนอยู่ปะที่แบบ ผู้ชายต้องทำงานหน้าที่ของแม่คือเป็นแม่บ้าน
ต้องไปดูในแบบเรียนอ่ะ
เออใช่อยากรู้เหมือนกันว่าแบบเขายังสอนแบบนี้อยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้ายังสอนอยู่ควรเปลี่ยนได้แล้วนะจ๊ะ
เพราะมันเปลี่ยนใหม่แล้วอ่ะ
เด็กผู้ชายหกล้มถ้าเราเป็นพ่อแม่เราจะบอกว่าอย่าร้องไห้เราเป็น ผู้ชายเราต้องไม่ร้องไห้ยิ่งเรานึกย้อนกลับไปนะเพลงสมัยก่อนอะพูดถึงการที่น้ำตาลูกผู้ชายอะมันแบบโอ้โหมันร้ายแรงเหลือเกินเพราะผู้ชายเขาไม่ร้องไห้กันซึ่งแม่งตลก
คือแบบเหลืออดแล้วหรอถึงร้องออกมา
ผู้ชาย ไม่ใช่คนเหรอต้องแบบว่าเจ็บปวดจริงๆผู้ชายถึงร้องไห้มึงอยาผู้ชายร้องไห้ได้พี่ร้องไห้ประจำเลยเคยได้ยินป่ะน้ำตาลูกผู้ชายทำไมอ่ะน้ำตาลูกผู้ชายมันต่างอะไรกับน้ำตาผู้หญิงอ่ะมันต่างอะไรกับน้ำตาเพศอื่นๆ LGBT หรืออะไรก็ตามต่างกันยังไงอ่ะก็คือเสียใจเหมือนกันอ่ะ
ถ้ามึงโดนต่อยมามึงต้องต่อยกลับเว้ยกูแม่งมีศักดิ์ศรีหรือแบบกูห้ามร้องไห้อะไรหลายๆอย่างซึ่งแบบ
อย่างนั้นแหละถึงจะแมนเออ
เออ ใช่มึงต้องเป็นแมนเว้ยอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เออแมนแมนมันต้องตบตี
ใช่
มันต้องดูดบุหรี่เออ
เออมันต้องแบบ อย่างเงี้
เออ
ย
สังคมแม่งเข้าใจได้เวลาเป็นเด็กผู้ชายแล้วใช้ความรุนแรงตีกันต่อยกัน เด็กผู้ชายมันก็ต้องมีบ้างแหละถ้าเป็นผู้หญิงตบกันเวลาเราเห็นคลิปผู้หญิงตบกันเป็นไงเรารู้สึกในสังคมรู้สึกโหไม่งามเลยทำไมทำตัวแบบนี้เป็นผู้หญิงแท้ๆแต่ถ้าเป็นผู้ชายเราจะบอกว่าเด็กผู้ชายมันก็อย่างนี้แหละเข้าใจได้ แล้วของผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องความแข็งแกร่งความเข้มแข็งความรุนแรง แล้วมันก็เกิด toxic masculinity
ลักษณะชายแท้ส่งเสริมสังคมชายเป็นใหญ่จริงไหม
ตอนนี้ลักษณะของชายแท้อะมันก็จะแบ่งออกเป็น2แบบคือคนที่บอกว่าโอเคฉันเกิดมาเป็นชายแท้จริงๆคือเกิดมาแล้วมีอวัยวะเพศชายและชอบผู้หญิงก็คือ straight เขาก็จะเรียกว่าตัวเองว่าเป็นชายแท้แต่ชายแท้อีกแบบหนึ่งอ่ะก็จะเป็นชายแท้ที่สังคมตอนนี้เขาใช้กันก็คืออาจจะกดขี่ผู้หญิงเหยียดเพศตามข่าวตอนนี้หลายๆอย่าง
คุณจะอยู่ฝั่งไหน ถ้าคุณคือชายแท้ที่ถูกฝั่งด่าแปลว่าคุณทำนิสัยชายแท้จริงๆแต่ถ้าคุณมองเป็นผมคือชายแท้ ผมคือรักผู้หญิงผมคือมีความสุขแบบผู้ชายแท้ อันเนี้ย มันคือความสุขของเขาตัวเราเองไม่รู้สึกว่าเราจะไปตัดสินคำว่าชายแท้ว่ามันคือถูกหรือผิดเพราะเรารู้สึกว่าชายแท้ อันนี้พูดเรื่องอะไรนะ
เมื่อกี้คำถามว่าอะไรนะ
ลักษณะชายแท้ส่งเสริมสังคมชายเป็นใหญ่จริงไหม
จริงไหมสังคมชายเป็นใหญ่จริงไหมอะถ้าสมมติว่ามีคนในลักษณะที่แบบที่สองที่เราพูดเยอะๆอะที่เขารู้สึกว่าแบบ ผมแม่งต้องเป็นช้างเท้าหน้าผู้ชายห้ามร้องไห้ก็อาจจะเป็นการสนับสนุนได้ถ้ามีหลายๆคนที่คิดแบบนั้นใช่ก็จริง <laughs> ถ้ามีคนคิดแบบนั้นเยอะๆมันก็จริง
ใช่ไหมล่ะโอเค
ใช่ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าผู้ชายทุกคนเป็นนะคะเพราะว่าแฟนฉันไม่ได้เป็น
เพราะว่าผู้ชายมีหลายแบบ
ใช่
คราวนี้ลักษณะชายแท้ส่งเสริมผู้ชายเป็นใหญ่ คือพอเราพูดชายแท้ในบริบทของความเป็นชายที่เป็นพิษอ่ะมันคือความเป็นชายที่เป็นใหญ่เลยนั่นแหละ ใครที่ยังไม่สังเกตลองฟังดีๆนะครับไอ้คำว่าลูกผู้ชายที่เราได้ยินกันบ่อยๆอ่ะลองฟังดีๆมันกดทับเพศอื่นทันทีที่ใช้คำว่าลูกผู้ชายถ้าเราใช้คำนี้ปั๊บกดทับทำไมลูกผู้ชายแล้วไงอะแล้วไงต้องเป็นยังไงวะ ทำไมลูกผู้หญิงแล้วไง ลูกผู้ชายเป็นอย่างนี้ลูกผู้หญิงต้องเป็นอย่างนี้เหรอ มันไม่ make sense
คำว่าชายแท้ทำให้ภาพลักษณ์ของผู้ชายทุกคนดูไม่ดี
การถูกเรียกว่าชายแท้มันถูกมองได้หลายมุมมองมากๆเลยอะณวันเนี้ย จะถูกเรียกว่า มึงแม่งทำนิสัยชายแท้ว่ะผู้ชายมันน้อยใจนะเว้ย กูก็ชายแท้ ทำไมถึง ด่ากูว่ากูเป็นชายแท้วะ
ก็จริงใช่เพราะว่าพอมันมีข่าวเยอะๆแล้วมันทำให้คำว่าชายแท้มันดูไม่ดีอ่ะผู้ชายหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ
โดนเหมารวม
โอ๊ยฉันโดนเหมารวมหรือเปล่าแต่อยากจะบอกว่าถ้าเราไม่ได้เป็นอ่ะมันก็ไม่ต้องรู้สึกอะไรหรอก
เพราะมันอยู่ที่สันดานคน
มันอยู่ที่สันดานคนจ้า
ใช่ไหมใช่ไหมคะ
มันอยู่ที่เธอเลยจ้าว่าเธอเป็นแบบนั้นหรือเปล่าจ้าถ้าเธอไม่ได้เป็นเธอก็ไม่ต้องตกใจไปจ้า <laughs> เพราะว่าฉันก็พูดคำว่าชายแท้ใส่แฟนฉันเหมือนกันแฟนฉันก็คือ เฉยๆ
ถ้าคนที่ได้ยินคำว่าชายแท้แล้วรู้สึกโดนกระทบอ่ะแปลว่าคุณอาจจะมีพฤติกรรมของ toxic masculinity อยู่ในนั้น
ฝากอะไรถึงคนดูหน่อยค่ะเกี่ยวกับประเด็นนี้
แค่เป็นชายแท้ในแบบที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะ เป็นไปเลย คุณจะ มาว่าผมไม่ได้อ่ะ
สุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามมันก็ไม่ควรที่จะถูกเอามาลดคุณค่านะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วอ่ะมันอยู่ที่ตัวบุคคล แค่เราก็เข้าใจนิดนึงว่าในสมัยเนี้ยข่าวที่ออกมาคำว่าชายแท้มันค่อนข้างเยอะ มันก็ทำให้สังคมรู้สึกว่าโอ๊ยเชื่อชายแท้แม่งไม่ดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่ามันอยู่ที่นิสัยแล้วก็อยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่า
มึงแม่งทำนิสัยชายแท้ว่ะอยู่ที่บริบทต่างหากว่ามึงทำนิสัยแบบนั้นหรือเปล่าถ้ามึงทำนิสัยชายแท้แบบที่ไม่ถูกต้องมึงต้องยอมรับนะว่ามึงคือชายแท้ในแบบที่เขาตัดสินถ้ามึงคือชายแท้ที่กูไม่ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องอ่ะ
ไม่ได้เบียดเบียนใคร
ใช่เป็นชายแท้ไปเลย แล้วใครจะมาเดือดร้อนกับกูวะ
พูดในฐานะผู้ชายสเตรทเวลาโดนคนด่าว่านี่คือพฤติกรรม ชายแท้อย่าเพิ่งแบบเอ๊ะเฮียมึงด่ากูลองคิดก่อนว่าเราทำอะไรเราไปกดทับเพศอื่นๆหรือเปล่า เราไปพูดอะไรที่แบบมันไปทำให้เพศอื่นๆรู้สึกไม่ดีหรือเปล่าหรือพฤติกรรมอะไรที่มัน toxic ลองฟังให้ดีก่อนถ้าเราพิจารณาแล้วว่าสิ่งที่เขาพูดมันก็จริงของคุณวะ เราจะได้มีพื้นที่ไม่เป็นน้ำที่เต็มแก้วเรามีพื้นที่ที่เราจะได้ปรับตัวเองเพื่อให้ตัวเราแล้วก็สังคมแล้วก็คนรอบตัว รู้สึกดีขึ้นมีสังคมที่ดีขึ้น ครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
เฮ้ยพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่อง
จะโดนด่าไหมเนี่ย
มารู้ในทีตอนตัด
อ๋อโอเคเลย
ตอบรู้เรื่องปะวะ
รู้เรื่อง
พี่พัดตบมือให้หน่อยหนึ่งที
เทพลีลา เทพลีลา